ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ ลุงป๋องนะครับลุงป๋องคนดังนะครับงวดก่อนให้725หรือ752เต็มๆแล้วครับงวดก่อนนะครับละเมอเดี๋ยวเราไปคุยกับลุงป๋องดูนะครับว่าลุงป๋องงวดนี้จะได้เลขตัวไหนนะครับผ่านมาห้องน้ำก็เจอลุงป๋องพอดีเดี๋ยวเราไปสนทนากับลุงป๋องนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดให้กำลังใจแอดด้วยนะกด Subscribe ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับไม่พลาดเลขลุงป๋องมาแล้ว ลุงป๋องท่านหยิบลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่งนะครับ คือให้ลุงป๋องหยิบให้นะครับแต่ว่า อาจจะมีดวงกับลุงป๋องนะครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมนะครับ อาจจะมีดวงกับลุงป๋องก็ได้นะครับอ่ะ นี่ครับ เบิ้ลนะครับเนี่ย 11 511โอ้ที่ฝันก็51เนี่ย นะครับอ่ะเป็นแนวทางนะครับสาธุสาธุ นะครับวันนี้ก็มา เข้าห้องน้ำนะครับมาเจอลุงป๋องพอดีนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับลุงป๋องก่อนนิดนึงนะครับ โอ้ยสวัสดีครับลุงป๋อง สวัสดีครับ
ครับ
ขุมทรัพย์พญานาค
อืม
พี่สมุทรเพิ่งไปเมื่อสักครู่นี้เองบอก
เอาจ้ะจ้ะ
โอ้ยเนี่ยครับ ลุงป๋องนะครับอยู่ตรงนี้เอง อยู่บ้านอะไรบ้านกะลัน
เยอะจ้ะว่าครับ
บ้านกะลันนะครับเนี่ยโอ้ยงวดก่อนเต็มๆเลย3ตัวเนี่ย
จ้ะ
ละเมอยังไง ลุงป๋องได้3ตัวงวดก่อน
อ๋อ ก็ละเมอละ ก็แฟนจะไปทำธุระก็ตื่นมาก็ได้ยินเสียงผมบ่นพึมพำพึมพำ
ครับ
มันก็ บอกเป็นตัวเลขเลย725
725ถูกเป็นเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเนี่ย
ก็ถึงจะถือถูกเยอะก็อยู่
โอ้
แต่ส่วนมากจะซื้อไม่ค่อยได้ก็บังคับให้ซื้อสามตัว
อ๋อ
จะอยู่ประมาณนั้นจ้ะ
เลขนามตัวเนี่ยขออนุญาตถ่ายลุงป๋องนิดนึงนะลุงเดี๋ยวจะซื้อเลขลุงป๋องด้วย03ลุงป๋องหมดยัง
อะไรนะ
03หมดยัง
03ยังอยู่
ยังมีอยู่ไหม
เยอะอยู่จ้ะ
เอา03 2ใบลุงป๋อง
สองใบ
จ้า
เอาแบบใบเดียวใช่ไหม
03 2ใบจ้า
ใบเดียวนะ เลขใบเดียว
มีเลขใบเดียวใช่ไหมลุง
อันนี้เป็นเลขใบเดียว
ครับผม
จ้ะ
จ้า โอเคนะครับลุงป๋อง เดี๋ยวเรามาเลขคำนวณลุงป๋อง
ตอนนี้เพิ่งจะแปลปกจ้ะ
ไปปกอยู่
อันนี้งวดที่แล้วของเราอันนี้งวดที่แล้ว
เอางวดที่แล้วครับลุงป๋องอ่ะ นางน้อยอ่ะถ่ายลุงป๋องนะครับนี่ เรียกลุงป๋องนะครับ
อันนี้ของงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วใช่ไหมครับ
อันนี้มันเลขละเมอ
โอ้เลขละเมอ
อันนี้เลขแปรปก นี่เลขคำนวณ ก็อยู่ประมาณนี้แล้วงวดที่แล้ว
ครับและงวดนี้ลุงป๋อง
ก็งวดนี้ยังเพิ่ง มันเป็นรูป เดี๋ยวนะ
ทีมงานเราก็มาเยอะนะครับเมื่อกี้นี้ก็ไปหมด
งวดนี้มันเป็นรูป อุทยาน แห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางเป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะ
ครับ
เมืองรอง จุดเด่นเขาก็จะอยู่ที่น้ำ
เด่นคือตัวนี้ใช่ไหม
ก็น้ำก็น่าจะเป็น1ละ
อ๋อ
ต้นไม้น่าจะเป็น8
ครับ
ไอหินก็น่าจะ5 6แต่ว่า5มันออกหลักแสนเลยเอา6กับ9 0นี่มันมีไอ้น้ำด้วยไอ้น้ำมันน่าจะเป็น0ไม่งั้นก็ไข่ที่เขาไปแช่ตรงนั้น เป็นบ่อน้ำพุร้อนสามารถแช่ไข่แล้วก็สุกได้ภายใน30
อ๋อครับ
นาที แล้วก็จุดเด่นเขาก็จะมีประมาณนี้ละ
ครับ
แต่ผมก็แปลเป็นตัวเลขก็ได้ประมาณนี้แต่ยังไม่ได้แจ้งตัวเลขเลย
ครับ
ยังไม่ได้เขียนตัวเลข
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้เน้นไม่ได้อะไรแปลไปก่อน
ลงเขียนให้ แปลไปก่อนนะลงแปลไปก่อน
อยู่ประมาณนี้เลยจ้ะ
ครับอาจารย์บอกนะครับ
อะไรข้างล่างนี้ไม่ลง
นี่ละตัวแปรปกอะ
ตัวแปรปกให้แล้วนะครับเนี่ย
มันจะแปลเป็นแปลประจำเลยอยู่ตรงนี้
ตัวแปรปกที่เข้าทุกงวดนะครับลุงป๋องไม่เคยพลาดเลยนะคุณผู้ชมนะครับ แปรปกหนึ่ง ถ้าจับมาเป็นสองตัวลงจับได้ไหมเนี่ยลุงป๋อง
ก็ มันจะค่อยคิดทีหลัง
ไปคิดทีหลังยังไม่แปลมา
แปลไปก่อน
แปลไปก่อน
แล้วค่อยมาจับทีหลัง
ครับ
ถ้าแบบเมื่อที่แล้วคือแปลไปก่อน
อ๋อ
แปลลักษณะนี้คือแปลไปก่อนแล้วค่อยมาเน้นทีหลัง
ผมมาเน้นทีหลัง
คือมันจะต้องใช้เวลาสักนิด
อ๋อต้องใช้เวลาครับดูถ้าเลขเพราะว่าต้องเรียง
อันนี้คืองวดที่แล้ว
งวดนี้มีฝันไหมลุงป๋อง เล่าความฝันให้ฟังหน่อย
ฝันก็ยังไม่เท่าไหร่ครับยังเกี่ยวกับบ้านผมเลย
เอาฝันยังไงครับ
มันเข้าเดินแถวตลาดอยู่
ครับ
ก็เห็นผู้คนอยู่ก็ เห็นเพื่อนเห็นอะไรอยู่นี่แล้วเข้าบ้านเลขที่ นี่มันจะเกี่ยวหรือเป็นบ้านผมมันหมู่15ไม่รู้จะเกี่ยวหรือเปล่ายังไม่รู้
โอ้บ้านหมู่15
แต่มันออกหลายรอบแล้วเนาะ
15เอ๊ะมันก็ไม่แน่
แต่ว่าเมื่อกี้ก็ออกเลขรถผมอีกอะ
บ้านเลขที่อาจารย์ป๋องเลขที่
บ้านเลขที่ 5354
53
354
53 54
เมื่อกี้ก็ออกเลขรถก็ได้2 ใบอยู่เพราะว่า
อืม
มอไซค์ไปล้มโดนรถ
อ๋อ
ทะเบียนรถก็3670ก็
ครับผม
ทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
ต้องบนข้างล่าง
ก็อยู่ประมาณนี้จ้ะ
ไปสวยไป
ขออนุญาตให้ลุงเขียนไอ้บ้านเลขที่ให้หน่อยนะครับ
บ้านเลขที่
จ้ะ5354อ่ะจดไว้ก่อนเผื่อ หลังนะครับอ่ะเรามาดู
354หมู่15
นะครับ
บ้านเลขที่นะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ของอาจารย์ป๋อง
ฝันว่า
ก็รู้สึกว่าจะเป็นเข้าบ้านเก่าอยู่ในตลาด
เลขเก่าจะมาบ่
ก็ไม่แน่อาจจะเป็นเลขเก่ามาถ้าลักษณะถ้าเลขเก่าก็เราต้องไปยึดเก่าปีที่แล้ว
อ๋อปีที่แล้วเลยบ่
เก่าปีที่แล้วเบื้องต้นเราต้องมองไว้ที่เก่าปีที่แล้วคือ391 กับ92นะเลขล่าง
391 อ๋อ
และเก่าใกล้ๆเมื่อกี้อ่ะ
ครับ
<laughs> แล้วมันจะมีปัญหาหรือว่าเก่าใกล้ๆเมื่อกี้ก็น่าจะ ที่725กับ70นี่ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์ไหมไม่แน่นี่คือเก่าถ้าใครฝันเกี่ยวกับเลขอะไรเก่าๆมันจะแบบนี้งวดที่แล้วเหมือนกัน เพราะว่าเก่าใกล้ๆหรือเก่าไกลๆ
อืม
ก็ถือว่าเก่าใกล้ๆแล้วเพราะว่า517แล้วมาเอา แล้วมากลับแล้วเอา2เข้าไปแทรกแค่ตัวเดียวเห็นไหม
ครับ
นี่มันก็ลักษณะนี้ก็น่าถ้าเก่าใกล้ๆกันเราต้องมอง2จุดถ้าฝันเห็นอะไรเก่าๆแต่เบื้องต้นยังไม่เป็นตัวเลขอะคือเราต้องแปลผกไปก่อน
ครับผม
ไปปกไปก่อน
เราก็จะมีสไตล์การหาของเราอีก
ครับแต่ว่าถ้าลุงป๋องฝันแบบนี้ลุงป๋อง คิดจะเป็นเลขตัวไหนมันจะเคยมา
ยังไม่ชัด
ยังไม่ชัด
ผมยังมองกลุ่มอยู่
อ๋อความฝันก็คือความฝันเนาะ
จ้ะคือถ้ามันผมก็เป็นคนที่จะฝันยากแต่ก็ถือว่าอาจจะเกี่ยวอยู่แต่ผมยังหาไม่เจอว่า
แต่
เขาส่งอะไร
โอ้ฝันยากเพิ่งงวดนี้บอกฝันเป็นครั้งแรก
ก็งวดนี้ก็ ฝันที่พอจำได้แต่ว่า งวด58ก็ฝันอยู่ มันหลอก58แล้วฝันว่า58แบ่งครึ่ง
ครับ
อ๋อ
ครับ
เหมือนมันก็ออก29
อ๋อ
แต่งวดนี้ฝัน
ครับ
วันนี้ยังไม่เป็น
ลุงป๋อง
ตัวเลขอ่ะถือว่ายังไม่เป็นตัวเลขแต่เราต้องแปลปริศนาก่อน
อ๋อ ลุงป๋องเล่าอีกรอบหนึ่งฝันว่า
เหมือนก็เดินในตลาดบ้านกะลันนะแต่บ้านกะลันนี่หมู่15
เดี๋ยว อ๋อ
มันก็เดินเห็นบ้านหลายหลังอยู่เลยเราไม่ชัดเจนว่าจะเป็นบ้านหลังไหนอ่ะ
อ๋อเป็นหมู่บ้านหมู่15
เป็นตลาดเก่าก็เลยเรียกตลาดเก่าปกติตลาดกะลันเพราะตลาดกะลันเขาก็ยุบไปนานแล้วเนาะ
ครับ
ทุกวันไม่เป็นตลาดแล้วก็ฝันเห็นมันก็เป็นภาพเก่าๆก็เลยว่าอะไรกันแน่เนี่ย
อ๋อ อืม
ที่ยังแปลไม่ออกนะแต่ว่าละแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจาะกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
จะอยู่ประมาณนี้จ้ะ
อย่างน้อยก็น่าจะเป็นเลขของ อาจจะเลขเก่ามาร่วมด้วย
ไม่แน่แต่มันอาจจะเป็นเลขเก่าๆมาอีกก็ได้
ครับ
งวดนี้ เลขเก่าก็น่าจะน่ากลัวอยู่นะอยู่ในตัวเก่าๆ แต่ค่อนข้างน่าจะเบิ้ลนะงวดนี้มองรูปภาพแล้ว
น่าจะเบิ้ลหมด
ต้นเดาผมเดาเบิ้ลไว้ก่อนเพราะว่ามันออกวันอาทิตย์กับวันพฤหัสด้วย
อ๋อวันที่วันพระสมมากจะเบิ้ลอ๋อ
น่ากลัวนะครับนี่เราก็เลยเดาไว้ยังไม่บอกว่าตัวไหนหรอกเพราะยังไม่รู้ ต้องใช้เวลาค้นอ่ะ
ครับต้องดูลุงป๋องเรื่อยๆหลายช่อง
ผมจะมีมันจะมีสไตล์ที่ต้องค้นอีกทีหนึ่งก่อน
ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
อืม
เรายังไม่มีเวลาค้นอ่ะ
ครับยังไม่มีข้อมูลลุงป๋องก็จะ ไม่เปิด
ก็จะประมาณกว่าจะพักออนไลน์ส่งออนไลน์เสร็จก็ประมาณ
ไม่
2-3 วันก็เริ่มคิดแล้ว
ครับ ลุงป๋องส่งออนไลน์เลยไหมครับซื้อ อ๋อก็มีอะไรประชาสัมพันธ์ได้นะครับซื้อทางลุงป๋องเบอร์โทร
ครับขายออนไลน์ด้วย ครับ084จ้ะ
084
831
831
7268
084 831
7268
จ้ะ
มีที่เขียนไว้ไหมลุงป๋องมีที่เขียนไว้ไหมขอส่งหน่อยครับเผื่อ
7268
เบอร์โทรจ้ะ
เบอร์โทรลุงป๋องนะออนไลน์นะครับคุณผู้ชม
อยากสั่งซื้อลอตเตอรี่หรือแปลฝันอะไรก็ได้ก็ถามมาได้
เปฝัน
ครับ
นี่ครับเบอร์โทร
นี่เบอร์โทรลุงป๋องนะครับ
โอ้นะครับ
อยู่ปั๊มปตทบ้านกะลันใช่ไหมครับ
268
จ้าจ้า
ครับ
นี่ครับเบอร์โทรลุงป๋องนะครับ ลอตเตอรี่มีค่าส่งไหมลุง
แต่ก็นิดหน่อยละ
อันนี้หน่อยแต่ก็ไม่ค่อยเยอะ
ก็ตามธรรมดาแต่ก็ต้องค่อยว่ากันนะโทรเช็คกันก่อนก็ได้
ครับนะโทรเช็คกันก่อนชอบเลขไหนมีไหมอะไรงี้ก็ลุงป๋องนะไว้ใจได้
จ้าจ้าค่อยจ้าจ้าจ้า
เพราะลุงป๋องอยู่กับ ทีมงานของเรามาหลายปีนะครับ
จ้าจ้า
รู้จักกันทั่วโอ้ในประเทศไทยรู้จักกันหมดต่างประเทศก็รู้จัก
จ้า
<laughs> ลุงป๋อง มี FC อยากจะให้ลุงป๋องชอบจะซื้องวดนี้ลุงป๋องจะซื้อตัวไหนอ่ะลุงป๋อง
ตอนนี้ผมก็ยังพูดไม่ได้ถ้าคือ ถ้าผมรู้ก็บอกเลยอ่ะผมไม่เคยนี่คือ
อ๋อแต่ชอบหรือยัง
มันแล้วแต่จังหวะอ่ะ
แต่ชอบมีชอบเลขในใจมียังครับเนี่ย
บางต้นก็ชอบเบิ้ลน่ะ
อ๋อชอบเบิ้ล เบื้องต้นชอบเบิ้ลไว้ก่อนนะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ตัวไหน
แต่ยังไม่รู้แต่ว่าชอบเบิ้ลนะ
ชอบเบิ้ล
ก็เป็นวันอาทิตย์ผมว่ามันน่าจะเบิ้ลนะ ต้องเบิ้ลละ
งวดนี้ต้องเบิ้ลแน่นอน
คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์อยู่แต่ว่ามันจะใช่หรือเปล่าต้องไปคำนวณอีกก่อน
แต่รู้สึกว่าเลขเบิ้ลไม่มานานนะครับลุงป๋อง
ก็ไม่รู้วันนี้
นานมาก
คือเราก็ใช้เวลาเนาะ
ครับ
ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเพราะว่ากว่าเราจะอ่านทางอ่านสัญลักษณ์เขาออกอะการแปลปกอะแล้วก็กว่าจะอ่านออก ความหมายเขาที่วางไว้เรามุ่งไปยังไงกว่าเราจะอ่านออกก็ใช้เวลาหน่อย
ครับ
คือต้องศึกษานี่สไตล์ผมก็แบบนี้อะ
ครับ
ครับ
คือจะบอกเลยก็ไม่ได้นอกจากมันง่ายก็จะบอกเลย
ครับ
ถ้ามันยากผมก็ต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลา
จะเป็นบางทีงวดแรกผมก็บอกเลยแบบนี้ แต่ถ้ายังไม่รู้คือยังไม่บอกไปเนี้ยต้องรอจังหวะก่อน
ครับโอเคใครผ่านไปผ่านมาก็มาคุยและสนทนากับลุงป๋องได้นะครับอยู่ที่ ปั๊ม
ปั๊มน้ำมันบ้านกลาง
บ้านกะลันนะครับบ้านกะลันทางไปสำโรงทาบเนาะตรงนี้ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะไปสำโรงทาบศรีเกตจ้ะ
ไปกับหลวงภาพครับ
สำโรงทาบศรีสะเกษหรือสุรินทร์นะครับเส้นทางเดียวกันก็มาหาลุงป๋องได้ถ้าไม่สะดวกมาก็โทรสั่งได้ลอตเตอรี่เนาะ
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
ปลอดภัยอั้นไหมลอตเตอรี่ไม่อั้นไม่อั้น
ไม่เอา
ของลุงป๋องไม่มีอั้นนะครับลอตเตอรี่ฮะเนี่ยครับคุณชมอ่ะ
โอเคเนาะ
แล้วก็ลุงป๋องมีอะไรจะฝากไหม FC ที่ชมอยู่นะครับ
ก็ต้องใครที่ชอบสไตล์นี้ก็ตามแต่เพราะว่าก็ อยู่กับโชควาสนาด้วยเนาะ
ครับ
ก็หมั่นทำบุญเยอะๆนั่นละ ทำบุญเยอะๆจ้ะ
สายเข้าแล้วโทรถามแล้ว
สวัสดีค่ะลุงป๋อง
จ้าว่า
ลุงป๋องคะ ป้าเจสุโขทัยจองลอตเตอรี่ลุงนะคะลุงจะส่งมาได้ไหมคะเนี่ยหรือว่าจะรบกวน
ก็ ต้องเข้าไลน์กันก่อนจ้ะเช็คเข้าเบอร์โทรนี้จ้ะ
มีไลน์แล้วนั่นแหละคุยเรื่อยอะค่ะมีไลน์แล้วค่ะ
อ๋อถ้ามีไลน์ก็
ส่งให้ลูก
ทักมาจ้ะเดี๋ยวผมจะจัดการให้จ้ะ
ค่ะ สี่ใบกี่ร้อยคะลุง
แต่เดี๋ยว ต้องเช็คไลน์กันก่อนเพราะว่ามันจะเป็นแบบไหนยังไม่รู้ถ้า
ด้วย
ทักไลน์มาก่อนเลยจ้ะเดี๋ยวว่าจะเอายังไงบอกว่าจะให้ผมเลือกให้หรือยังไงว่าไป
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ
บอกมา
ให้ลุงเลือกให้ค่ะ
จะบอกมาในไลน์อีกรอบผมกำลังไล่เช็คอยู่คนเยอะมากเลย เช็คไม่ทัน
อ๋อเยอะ
ผมเช็คไม่ทันเลย
ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับเราอยู่ที่ลุงปองนะครับขอให้คุณผู้ชมนะครับรวยๆนะครับรอติดตามลุงปองนะได้ทุกช่องทางนะครับ
จะ จะ
ไม่ว่าทีมงานเราก็จะมีหลายช่องที่มาถ่ายทำลุงปองนะครับก็ติดตามนะครับเดี๋ยวขุมทรัพย์พญานาคก็จะติดตามให้ FC มาชม
จะล็อก จะพิมพ์มาอีกรอบก็ได้จ้ะ
อาจจะทุกงวดอาจจะแวะเข้ามานะครับมาเยี่ยมลุงปองด้วยนะครับอ่ะ
จอง4 ใบประมาณกี่ร้อยคะนะลุง
คุณผู้ชมที่รับชมนะครับสาธุสาธุ
จะไม่